กุลธิดาก็เดินทางอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ วันนี้กุลธิดาก็ใช้บริการแทกซี่นะคะ จะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดค่ะ ในช่วงเวลาเลิกงานรถก็จะติดเนาะค่ะ กุลธิดาก็เลยใช้บริการทางด่วนเนาะค่ะ ก็ขึ้นทางด่วนมาเลยนะคะ ชมวิวข้างทางไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ชมเมืองป่าปูนนะคะ ชมธรรมชาติท้องทุ่งแล้วก็มาชมธรรมชาติในเมืองดูบ้างนะคะ ชมป่าปูนดูบ้างค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ อยู่บนทางด่วนนะคะ ขณะนี้อยู่บนทางด่วน พระอาทิตย์ยามพลบค่ำนะคะ พระอาทิตย์ ยามเย็นๆเนาะค่ะ ก็ เป็นเวลากลับบ้านนะคะ เวลาเลิกงานผู้คนก็สัญจรเดินทางกลับบ้านค่ะ กุลธิดาก็เดินทางกลับบ้านเช่นกันนะคะ แต่ก็เดินทางแบบ ไกลเลยเนาะค่ะ เดินทางไกล จุดหมายปลายทางอยู่ที่มหาสารคามนะคะ กุลธิดาก็เป็น ชาวมหาสารคามค่ะ วันนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ เมืองกรุงก็มีอะไรใหม่ๆ ขึ้นมาเกิดขึ้นมาเยอะแยะเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็น น่าจะสร้างถนนจากสถานีรถไฟไปเนาะค่ะ นี่ก็จะถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ สถานีรถไฟสถานีกลางบางซื่อนะคะ เป็นสถานีรถไฟ แห่งประเทศไทยค่ะ เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เมื่อก่อนเวลากลับบ้าน ถ้าพูดถึงรถไฟก็จะ นึกถึงหัวลำโพงเนาะค่ะ ปัจจุบันก็ ย้ายมาอยู่ที่บางซื่อแล้วนะคะ สถานีรถไฟ สถานีรถไฟแห่งประเทศไทยย้ายมาอยู่ที่ บางซื่อแล้วเนาะค่ะ ก็เรียกว่าสถานีกลางบางซื่อนะคะ ย้ายมาจากหัวลำโพง หลายปีแล้วเนาะค่ะ เส้นทางในเมืองกรุงก็สวยงามอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ สถานีรถไฟก็ใหญ่มากเลยนะคะ ดูสิคะรถวิ่งมาตั้งนานแล้วยังไม่พ้นเขตสถานีเลยค่ะ นี่ก็ใกล้จะถึงทางลงแล้วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ลงจากทางด่วนแล้วนะคะ
กับแก้มหัวใจ ตาสิลาย สงสารหัวใจแน่
พี่แท็กซี่ก็พาลงจากทางด่วนแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะไป กลับรถข้างหน้านะคะ ยูเทิร์น ไป หมอชิดเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชม